เวลา 19:05 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตของนางแคทเธอรีน เจนกินส์ นักร้องคลาสสิกเสียงเมซโซโซปราโน ในงานปิดม่านมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ ครั้งที่ 23 นางแคทเธอรีน เจนกินส์เป็นนักร้องคลาสสิกจากสหราชอาณาจักร มีผลงานได้รับความนิยมมากว่า 2 ทศวรรษ และเคยได้รับตำแหน่ง The Biggest Selling Classical Artist of the Century หรือศิลปินคลาสสิกที่ขายดีที่สุดแห่งศตวรรษ มหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพเป็นเทศกาลศิลปะการแสดงและดนตรีที่ยิ่งใหญ่ จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียน โดยการจัดงานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด